ท่านอ๋องเผยถ้าได้กลับประเทศไทยอีกสนใจมาเป็นอาจารย์ช่วยสอนหรือเป็นที่ปรึกษาด้านการแพทย์พร้อมช่วยโรงพยาบาลศิริราช หลังจากที่ท่านอ๋องและท่านอ้นเดินทางไปยังโรงพยาบาลศิริราชเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยอาชีพและสิ่งที่ท่านอ๋องสนใจหากได้กลับมาประเทศไทยอีกครั้งโดยได้พูดคุยถึงแนวทางกับผู้ใหญ่ของโรงพยาบาลศิริราชด้านท่านอ้นพี่ชายหนุนเต็มที่ ขณะที่ศาสตราจารย์นายแพทย์ธวัชชัย อัครวิพุทธรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและผอ.โรงเรียนแพทย์ศิริราชได้รอให้การต้อนรับด้วยความดีใจโดยมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลจำนวนมากและประชาชนที่ทราบข่าวต่างไปรอรับพร้อมเข้าไปทักทายและขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกซึ่งท่านอ้นและท่านอ่องยิ้มแย้มพูดคุยกับผู้คนที่เข้ามาทักทายอย่างเป็นกันเองและถ่ายภาพด้วยอย่างไม่ถือตัวสร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่ได้พูดคุยด้วยเป็นอย่างมาก โดยวาสนานานุ่วมนักข่าวชื่อดังได้โพสต์สิ่งที่ท่านอ๋องสนใจอยากทำหากได้กลับประเทศไทยอีกครั้งดังนี้แรงบันดาลใจ ท่านอ๋องสนใจจะมาเป็นอาจารย์ช่วยสอนวิชาแพทย์หรือเป็นที่ปรึกษาในด้านที่เชี่ยวชาญหากได้กลับมาไทยอีกพร้อมจะช่วยโรงพยาบาลศิริราชท่านอ้นพี่ชายหนุนเต็มที่ เผยเหตุท่านอ๋องที่เลือกเรียนหมอเพราะสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีผู้ทรงเป็นทูลกระหม่อมทวดและสมเด็จทวดทรงเป็นแรงบันดาลใจในการเรียนวิชาแพทย์เพื่อรักษาผู้ป่วยดังพระราชปณิธานของสมเด็จทวดที่ว่า ขอให้ถือผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งวันนี้จึงตั้งใจอย่างสูงที่จะมากราบถวายราชสักการะ เมื่อคืนที่ผ่านมาท่านอ๋องจักรีวัฒน์ วิวัชรวงศ์ได้โพสต์ข้อความโพสต์แรกลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัวครั้งแรกภายหลังเดินทางกลับประเทศไทยโดยมีข้อความว่า นี่คือฝันที่เป็นจริงครับที่ผมได้มีโอกาสกลับมากราบพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยที่ผมเป็นแพทย์ได้ทุกวันนี้เพราะมีพระองค์ท่านเป็นแรงบันดาลใจและผมจะขอดำเนินตามรอยพระยุคลบาทในการส่งมอบแรงบันดาลใจนี้ให้แก่นักศึกษาแพทย์ทุกคนต่อไป นอกจากนี้ท่านอ๋องยังได้โพสต์คลิปพูดคุยถึงความสนใจที่อยากจะมาเป็นอาจารย์เป็นที่ปรึกษาในด้านที่เชี่ยวชาญรวมถึงโปรเจกต์ต่างๆหากได้กลับมาไทยอีกครั้งและพร้อมจะช่วยโรงพยาบาลศิริราชซึ่งท่านอ้นก็สนับสนุนเต็มที่ สำหรับประวัติท่านอ๋องจักรีวัฒน์วิวัชรวงศ์ท่านอ๋องหรือนายแพทย์จักรีวัฒน์วิวัชรวงศ์มีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าจักรีวัฒน์มหิดลเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันอายุ สี่สิบ ปี เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สามของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและท่านสุจาริณีวิวัชรวงศ์หรือหม่อมสุจาริณีมหิดลณอยุธยา ทั้งนี้ท่านอ๋องมีพี่น้องอีกสี่พระองค์คือท่านชายอ้วนจุฑาวัฒน์วิวัชรวงศ์ท่านชายอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์ท่านชายอินวัชรวีวิวัชรวงศ์และพระองค์หญิงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา หลังย้ายไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัฒน์วิวัชรวงศ์ได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนมัธยมศึกษา Trinity Prep School ก่อนเข้าเรียนต่อในคณะแพทย์จนจบหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยไมอามี่รัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา ท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัฒน์วิวัชรวงศ์ยังได้จัดตั้งศูนย์การแพทย์นานาชาติจักรีวัฒน์เพื่อให้ความรู้คนไทยเกี่ยวกับข้อมูลทางการแพทย์ท่านอ่องเผยว่าตนอยากเป็นหมอเพราะเคยป่วยมาก่อนเนื่องจากท่านอ่องเคยตรวจเจอก้อนเนื้อในลำคอและโรคท้าวแสนปมทำให้ค่อยๆเสียการได้ยินจนต้องผ่าตัดและเข้ารับการฉายรังสีหลายครั้งท่านอ่องเลยทราบดีว่าการพูดคุยกับคนไข้ต้องทำอย่างไรบ้าง นอกจากนี้ก็มีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัฒน์กลับไทยเผยเหตุที่ต้องมีคนกางร่มให้มีคนเดินตามทั้งที่เป็นสามัญชน โดยคนใกล้ชิดเผยสาเหตุที่ต้องกางร่มให้ท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัฒน์วิวัชรวงศ์มีคนเดินตามขณะที่อยู่ศิริราชเป็นเพราะสุขภาพไม่แข็งแรงและเลือดกำเดาไหลไม่ชินสภาพอากาศ โดยเช่นเคยทางด้าน เฟซบุ๊ก ของคุณวาสนานานุ่วมรายงานว่าตัวแทนราชสกุลที่ใกล้ชิดและร่วมคณะเดียวกับท่านอ้นและท่านอ่องชี้แจงถึงกรณีที่มีการกางร่มให้ทั้งสองท่านขณะที่อยู่ในโรงพยาบาลศิริราชว่าสภาพอากาศค่อนข้างร้อนและท่านอ่องสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงไม่ชินกับสภาพอากาศและเลือดกำเดาไหลทำให้ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลรปภ.นำร่มมากางให้ไม่ได้มีเจตนาอื่นปกติทั้งสองท่านจะใช้ชีวิตเรียบง่ายเพราะท่านระลึกเสมอว่าท่านเป็นสามัญชนเช่นกันโดยเฉพาะท่านอ้นเวลามีใครนั่งกับพื้นหรือนั่งไหว้ท่านจะลงไปนั่งด้วยเลยหรือขอร้องไม่ทำเช่นนั้นไม่ให้ใช้คำราชาศัพท์ให้ใช้คำสามัญปกติ สำหรับการเดินทางกลับประเทศสหรัฐอเมริกาของท่านอ้นและท่านอ่องมีกำหนดเดินทางกลับพร้อมกันในเวลา สองนาฬิกาห้าสิบนาทีในวันที่ สิบห้า สิงหาคมด้วยสายการบินแอมิเรตส์โดยเดินทางไปเช็คอินที่สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีวันที่ สิบสี่ สิงหาคมเป็นอันสิ้นสุดการเดินทางกลับมาเยือนประเทศไทยหลังจากบ้านเกิดเมืองนอนไปอยู่ต่างประเทศนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปี สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลบางส่วนจาก เฟซบุ๊ก ของคุณนะ ท่านอ่องเผยถ้าได้กลับประเทศไทย